ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ 168 นะครับผม เมื่อวานมีเล่นไปนิดหน่อยไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยตอนนี้มีดาบอยู่2อัน เวลาก็ตี 5:31 17 <laughs> โอเค มาเริ่มตีบ้านกันเลยแล้วกัน ระดับ นี้เหรอ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ากองกำลังพอหรือเปล่า โอเค กองกำลัง ส่งกองกำลังยกเลิกเหรอ ไม่สิ เราก็กดมาจากอันนี้ แล้วก็ เพิ่มมาจากตรงนี้ ตัวที่ออกมาเอาเป็นตัวนี้หนึ่ง แล้วก็ ตัวไหนเพิ่มอีกเนาะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วตัวซ้าย โอเค ยืนยัน 40 โอเค แล้วก็เริ่มโจมตี ได้เลย ผู้กล้าอีกคนนึงกำลัง อัปเกรดอยู่ โอเคจะใช้ไม่ได้ โจมตีเลยก็แล้วกัน หรือสอดแนมก่อน คิดว่าจะได้3ดาวหรือเปล่า ลองดู ไม่แน่ใจ เข้าไป แล้วก็ โอเค ใช้ไอ้นี่ อันนี้เป็น ก็ น่าจะ ได้ น่าจะได้กี่ดาวได้ น่าจะได้เยอะอยู่ หรือไม่ก็ได้3ดาวเลยนะเนี่ย ก็แค่ทำลายหอคอยไม่ใช่หอคอยพ่อมดนั้นได้ก็น่าจะ จบแล้วล่ะ โอเค3ดาวมาแล้ว1 2 กลับบ้านมาเพิ่มกองกำลังก่อน 1 2 3 แล้วก็จุดๆๆที่เหลือ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็ ขอเพิ่มอันนี้ด้วย โอเค ไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้ก่อน เป้าหมายแนะนำขอดูก่อนนะ ขอเป็นหลังนี้บ้างกันแล้วกัน อีกหลังหนึ่ง ล่างสุดก็ได้มา อีกหลังหนึ่งขอล่างสุด ก็คือขอหลังนี้โอเค โดยให้โจมตีจากตรงไหนดี จากด้านบน ก็ใช้มาตรงนั้น ถือว่าไหว คราวนี้ก็ต้องรอกองกำลังที่เหลืออีกนิด นึง ได้มาแล้วอีก3ดาวกลายเป็น6ดวง การโจมตีมาละ นั้นภาคอากาศอย่างเดียวลองดูหน่อยว่าจะเป็นยังไง <laughs> กับอันนี้สร้างเพิ่ม 19 นาที อันนี้ก็อีก 18 นาที โอเค รอไปสักพักหนึ่ง ตี 50 44 มาเก็บดาวฝั่งนี้รอพังๆกันแล้วกัน ไป อือฮึ หนึ่ง สอง ติด ไป ทางซ้ายไม่น่าจะ กันตัวไหนโอเค โอเคเรียบร้อย เราจะ ก็น่าจะได้4ดาวนะ ก็ข้างในไม่แน่ใจเหมือนกัน จะได้เพิ่มหรือเปล่า โอ้แบบนี้ก็น่าจะ ได้เพิ่มอยู่ แต่ เสียดายทีเดียวนะ เดี๋ยวถูก แค่หนึ่งหนึ่ง เส้นโอเคได้หนึ่งตัว แล้วไม่ไหวเพราะมีปิ้งย่างอยู่ด้านล่าง ให้เข้ากันต่อไปตุก ไหนดูหน่อยว่าค้างคาวตัวนี้ ทำลายนี้ได้ไหมตัวเดียว ระยะเวลาใกล้จะหมดแล้ว ไปแล้วอีกไม่กี่ที10 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หาย <laughs> ไม่พัง ค้างคาวทำ mission fail <laughs> ทำไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เหลืออีก2ดวง ไปกันต่อเลย โอ้ อือหือ น่าจะยากเลยนะแน่นอนแบบนี้เนี่ย ดีกว่าไหมเนาะ อืม 6 ดาวโอเคครบ ครบแล้วครบแล้ว เสร็จแล้ว เอ้า ยังเหรอ แสดงว่านับผิด โอเคเมื่อกี้น่าจะนับผิดนิด คิดว่าได้เป็น8ดวงละ โอเค แล้วก็ดาวได้เป็นครบแล้วเรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้11 นาทีโอเค รอไปก่อน เหรียญก็มีเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ เหรียญเหลืออีก130โอเค เอาละนั้น เดี๋ยวกลับมาสักครู่ ประมาณ6เท่าไหร่นะ6 6-7 นาทีแล้ว <laughs> โอเค โอเคครับตอนนี้ก็6:09แล้วกองกำลังของผมก็พร้อมแล้ว ที่จะ ไปโจมตี พร้อมแล้วแค่ชุดเดียว ต้องหาหลังที่ได้3ดาวหน่อย อ้อจริงลืม ต้องเปิดมาเพิ่มด้วยไม่นั้น3ดาวยาก มาหากันดีกว่าว่าหลังไหนที่จะไหว โอ้โห หลังนี้น่าจะได้แค่2อีกไหมเนี่ย แต่ก็เหมือนเพิ่งอัพขึ้นมา หาหลังอื่นก่อน อ๋อ อย่างนี้น่าจะอัพได้สักพักแล้ว ส่วนหลังนี้ โอเค นั้นยังไม่หมด ขอดูหน่อยว่ามีหลังไหนที่นั้นได้บ้าง โอ้ โอ้โห หลังนี้ หลังนี้ดีไหม หาอีกหลังหนึ่ง หาต่อไปก่อน หลังนี้ไม่ ส่วนหลังนี้ อาจจะพอไหวก็ได้ อาจจะลองดูกันเลยก็แล้วกัน ขอ3ดาวหน่อย ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ ก็จะได้ก็ได้ไม่ได้กันนะ ได้ 3 ดาวได้ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ เพราะที่เหลือจะเป็นภาคพื้นแล้ว ได้มาแล้ว 3 ดาว ครบ เกลี้ยง โอเค กดอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ก็ลบออก ยืนยัน ส่งไว้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็สร้างน้ำยาต่อ แล้วก็เพิ่มกองกำลัง 1 2 3 แล้วก็ที่เหลือ 11 10 แล้วก็ป๊อปป๊อปโอเค แล้วก็โอเคครบละ อ๋อก่อนอื่นก็เอามาอัพก่อน เริ่มจากอัพกำแพง อันนี้ แล้วก็ อัพ ปืนใหญ่ โอเค ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ 168 นะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้บายครับ